สบายดีพบก,กับซองไข่มุกอีกเซนเคยเนาะมื้อนี้เบิ่งเลยว่าเฮาสุดไปใส่กันเนาะไปเลยเย้ฮอดแล้วเนาะมาลุ้นนํากันเลยอันนี้เดาเบิ่งเนาะทุกคนว่าเฮามาใส่เนาะมื้อนี้เฮาพากันมาเบิง่งผลิตภัณฑ์ซั์น้ําเขาห้องันไหนถือว่าห้องพลิตภัณฑ์บ่เมนตทีต่พิพิธภัณฑ์เนาะสัดน้าเนาะ มาเบิ้งนํากันเลยว้น้องดาวนิ้มมวนบะเรยแค่มุกกับน,น้องดาวยิ้มเนาะพากันมาเบิง้งพาน้องมาเบิง้งนี้ข่าวชมเลยนี่ฮะัแรลกเอาเงินบะกฮลัลโหลไปกัาเลยอ้อดาวยิ้มยนันดาวยิ้มมวนบะวู้ว้าววีวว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  อันนี้สลามมัน,นี่นี่เนาะปลาลายอีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเลาะมันกันมันต้องมีขาเขาส้มบอลลยอะไรน,นี่มันมีแหลกเรียนบ่เฮ้สบายดีสบายดีเจ้าหน้าที่เนาะอันนี้เฮาเจบมาสมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเฮาเนาะสัตว์ในทะเลของเฮาเฮาต้องมีขาใายใจอย่างบอเจ้าสบายดี เข้าซ่มฟรีเลยโอ้เมนแทบ้บอเขาขอเข้าซ่มฟรีกันจะนะเขาบอกว่าในเกมนะ่จะเข้าซ่มฟรีเลยนะแต่ว่าเขาจะมาเข้าซ่มฟรีเลยเนาะตอนนี้ไปเลยไปเลยไปเลยไป,น,ยป,น,ยปน้องนี่อนี้อันนี้นนไม่หยานน่เอาจะมาอย่างมาน,นี่สบายดีมวนไวมีน้องอีกน้องนี่ ดาวนิ้มแามก็เิ่นน้ำแน่ดาวนิ้มสบายดีสบายดียดน่ะนี่นี่อันนี้มันปุ่มเนาะอันนี้นนเนาะเฮ้ยเบิ้งกระดนปุ่มยนาะประกานลางเนาะอันนี้ลายย่างเด้อเอออันนี้มันปิ็นปวดซัดน,น,น้ำบอสอันนี่เนาะเฮ้ยพอจะมาเบิ้งทางนี้เด้วมีบิ้ลได้ทุกอย่างเด้อ ว้าวมึกนี่มึกมึกมึก,มกลิ้นกับมึกกันดูทางนี้ทางโซนนี้เป็นมึกนะแล้วก็เป็นหานอันนี้ค่ะโบแนใ่ใจว่าเกี่ยวกับการสืบพันธุนะ์สัตว์บ้านล้วนได้เขาก็บอกมนใจนเห็นกันเนาะเขาจะเบิ่งเป็นการนี้มาทางนี้อ่าอันนี้ก็เป็นป่าเนะะเาะปับเป็ดป่าป่าปุ่งเป้าวิวิว ราจะลองขาออกมากันนี่นมึกนี่องามวิลีเดี๋ยวกลับเข้าไปคืนกันนี่นะคะอันนี้กระแมนพิพิธภัณฑ์เนาะสัตวทะเลเนาะนหนนี่เนี่ยการผัวแมเม่เนาะ ลองจับมือโอ้ปุ่งเป้าปลาปุ่งเป้าโอ้อนี่ใส่หมวกกระดาอีกนะคะลองใส่หมวกบนหน้าให้นี่ใส่จุดอีกกระด้ยใ,ใส่จุดทักขีนกันอะไรเอาไว้ส่งคืนอันนี้ก็ส่งคืนกันเด้โอเค เป็นจังไนมาเที่ยวม่วนบอ่อโดยม่วนหลายงามมีหลีสัตว์น้ำอยู่นี่มีหลายมีแต่ปลาเป็นตยานเลยปลาใหญ่ปลา,ปาน้อยตอเต็มเลย <c oughs> <c oughs> ไปเดี๋ยวราสมมีกน่อยหนึ่งแล้วเราจะกลับเนาะ มาเบิ่งก่อนให้หัวตัวนี้นี่ตาหักแต่แตาหักให้ขอจับในเด้ว,ว้าวอันนี้ตัวนง้นตาหัก,กดีอันนี้เป็นอย่างน,นั่นเนาะี่สามารถเปิดได้อุ้ยล,ล้องล่นน้ำได้อีกอ่ะมีลินฟองน้ำกัน นี่บอกเปีย,ย,ยนะน,นน้ำแล้วเปลียนน้ำแม่ไอ้เธอลองลองลิ้นนะนี่ป่าดูค่ะอีดีค่ะอีดอีสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะอันนี้เฮามาเที่ยวส้มเละแล้วเฮาก็มาเห็นเนาะห้องนี้ค่ะสามารถออกไปลิ้นน้ำได้เนะาะใไซเซเบนตาก็ได้ยิ้มไซเซเบนต่าเลยขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย,บาย